สวัสดีครับมาพบกับผมใน Art Master นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแลกเปลี่ยนของหรือเอาของใช้ของเราเนี่ยให้กับเพื่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องยืนใกล้คนนั้นก่อนนะ แล้วก็จะมีรูปมือปรากฏตรงนี้เรากดไป แล้วก็จะขึ้นข้อมูลเพื่อนนะฮะให้กดที่เริ่มการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเราส่งไปแล้วเราต้องรอให้เพื่อนเรากดยืนยันนะฮะว่าจะแลกเปลี่ยนกับเราหรือไม่อย่างไร ต่อไปเลือกของที่เราจะส่งให้เพื่อนนะในกระเป๋าของเรา1อันนะฮะส่งให้เพื่อนไปเลย จิ้มปุ๊บ เลือกว่าจะส่งให้กี่ชิ้นนะส่ง5เลยนี่แบบนี้ เมื่อเราเลือกแล้วให้เรากดล็อกนะฮะเพื่อนเราก็จะต้องกดด้วยนะฮะแล้วก็รอเวลาตรงนี้ให้หมดแล้วกดตกลงถ้าเรากดตกลงแล้วเพื่อนเราก็จะกดตกลงด้วยก็คือการแลกเปลี่ยนสำเร็จนะทีนี้เรามาดูนะจะให้เพื่อนทำแบบเมื่อกี้แล้วมาดูว่าคนที่โดนส่งคำร้องไปเนี่ยจะเป็นยังไงนี่นะฮะเมื่อเพื่อนส่งข้อความมาจะมีปุ่มด้านขวาตรงนี้ขึ้นให้เรารีบกดก่อนหมดเวลานะนี่ปึ๊บใส่ลงไปเลย อีกฝ่ายไม่จำเป็นจะต้องเอาของมาใส่ก็ได้นะแค่เราใส่ฝ่ายเดียวก็ได้เป็นการให้เขาไปนะไม่ต้องแลกอะไรเงี้ยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้ากับเพื่อนแลกเปลี่ยนของกับเพื่อนนะฮะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะรู้แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีนะโว้ก็บอกว่าคลิปนี้จะให้ความรู้สำหรับมือใหม่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะ